สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูต้นสักนะคะ ที่เรา แยกถุง แยกใส่ถุงไว้นะคะ นี่เขาก็เริ่มโตแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่ นี่นะคะ นี่ก็อายุประมาณ สองเดือนได้มั้งคะ จากนับจากวันที่ลงเมล็ดมั้งคะ นี่ คือได้เยอะมากค่ะ ได้ประมาณห้าสิบต้นได้นะคะ นี่นะคะ แต่พวกนี้นี่เป็นหญ้านะคะ เดี๋ยวจะถอนออก นี่ คือต้นโตมาก นี่ เดี๋ยวเราจะรออีกสักพักหนึ่งให้เขาแข็งแรงกว่านี้ค่ะ เราก็จะเอาไปปลูกได้นะคะ นี่นะคะ นี่ต้นใหญ่ พวกนี้เป็นหญ้า นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะถอนหญ้านะคะ ค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูค่ะว่าต้นสักเป็นยังไงบ้าง นี่ ไปถึงนู่นเลยนะคะ ประมาณห้าสิบต้นค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ